สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel พาเพื่อนๆมาพบกับต้นซานาดูนะคะ ที่มีใบคล้ายๆกับฟิโลมะละกอนะคะ แต่ว่าเขาจะมีความแข็งแรงกว่านะคะซานาดูเนี่ยค่ะ ปลูกลงดินก็ได้นะคะ หรือว่าปลูกในกระถางก็ได้นะคะ เขาชอบความชื้นแล้วก็ชอบมีแสงปานกลางนะคะ ไม่ได้ต้องมีแสงเยอะนะคะ เขาเป็นต้นไม้ที่ทนมากนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ซานาดูเนี่ยค่ะ เราสามารถตัดใบนะคะ ไปปักแจกันไปแต่งสวนแต่งแจกันนะคะในบ้านได้ ใบเขานะคะกิ่งเขาเนี่ยค่ะ อย่างสมมติเราตัดอย่างนี้ใช่ไหมคะ อยู่ได้เป็นเดือนๆเลยนะคะเพื่อนๆ คือถ้าเราเปลี่ยนน้ำน้ำก็จะไม่มีการเน่าใช่ไหมคะ อันนี้ถ้าจะให้เปรียบเทียบกับฟิโลมะละกอนะคะ มีนา Channel ก็เชียร์ตัวนี้เลย เพราะว่าตัวนี้ค่ะ คือเขามีความแข็งแรงมากเลยนะคะ ถ้าเทียบกับฟิโลมะละกอนะคะ ตัวนี้จะเข้าไปอยู่ในบ้านก็ได้ แต่ว่าอยู่นอกบ้านเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยต้นไม้ทุกต้นนะคะ เขาก็ชอบอากาศบริสุทธิ์ที่จะอยู่นอกบ้านกันทั้งนั้นนะคะ แต่ถามว่าถ้าเราจะเอาไปจัดแต่งหรือว่าไปฟอกอากาศในบ้านเนี่ย เราก็ยกเป็นกระถางไปได้ หรือจะตัดเป็นกิ่งเขาก็ได้นะคะ เป็นใบเป็นก้าน เพราะเขาก็จะมีใบเป็นลักษณะนี้ค่ะ เพื่อนๆไปปักแจกันนะคะ ก็สวยงามนะคะซานาดูเลี้ยงง่ายค่ะ แล้วก็เป็นไม้ที่มีอายุอยู่หลายปีมากๆนะคะ เพียงแต่ว่าแดดปานกลางนะคะ ไม่ชอบแดดจัดมากนะคะ แต่ก็ชอบแดดที่ต้องการแสงสว่างนะคะ ไม่ใช่แบบว่าไม่ต้องการซะเลยนะคะ เขาก็จะสวยงามนะคะ วันนี้มีนา Channel ก็พาเพื่อนๆมาพบกับต้นซานาดูใบสวยนะคะ วันนี้ฝากไว้นะคะ สวัสดีค่ะ